เขย่ายังไงให้กินเซียนถึงเก่งแค่ไหนก็จับทางไม่ถูกไฮโลชุดนี้สุดยอดมากๆครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะฮะสำหรับวันนี้ช่างบอยมารีวิวนะครับงานใหม่นะครับเพิ่งทำสดๆร้อนๆนะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับใครจะเอาไปเล่นหน้าลายเหมาะมากๆนะครับจานใบนี้ไฮโลชุดนี้นะครับผมนะฮะ เซียนแค่ไหนก็ต้องหลงทางนะครับจะเป็นยังไงรีวิววิธีการเล่นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับ
มาดูนะครับอันนี้เป็นจานนะครับ
Okay.
เป็นจานดูตูดสวยมากนะครับ ตูดสวยมาก งานมีทั้งเบาและหนักนะครับชุดหนักอยู่นี่นะครับ งานมีทั้งเบาทั้งหนัก สั่งได้ตามที่ชอบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจานร้อยทิศร้อยทิศยังไง ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับร้อยทิศยังไง วิธีการเล่นคือลักษณะแบบนี้นะครับเราตั้งเนี่ยจะมีตำหนิให้ เดี๋ยวผมทำตำหนิไว้ให้เพื่อจะไม่งงนะครับ เพื่อจะไม่งง เพราะเล่นเล่นแรก ๆ จะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ เล่นแรก ๆ จะค่อนข้างงงนิดนึง เล่นแรก ๆ จะค่อนข้างงงนิดนึงนี่ผมจะสั่ง632ขึ้นมานะครับนี่ อันนี้ผมจะสั่ง632ขึ้นมาให้เล่น เบาจะ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็น632เลยนะครับ พอ632เสร็จแล้วนะครับ พอ632เสร็จแล้วผมจะสั่ง55เอี่ยวนะครับ55เอี่ยวขึ้นมา55เอี่ยวขึ้นมาให้เล่นนะครับ เขย่าแรงเป็นวัดดวงนะครับเขย่าแรงเป็นวัดดวงเลยลูกเบานะครับ ถ้าเกิดเขย่าเบาเป็นงานนะครับ อันนี้หลุด1เม็ดนะครับ หลุดงาน1เม็ดนะครับเป็น55เป็นเอี่ยวเอี่ยว5นะครับนี้ลูกเบาก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถสั่งได้เลยเหมือนกับลักษณะแบบนี้ มันงงตรงนี้ครับ มันจะเล่นยาก มันจะเล่นให้เซียนงงตรงนี้ คือตั้งตรงนี้
นะครับ
ตั้งลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งตรงนี้จะเป็นเอี่ยวใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้เป็นเอี่ยว เห็นไหมครับ แล้วตั้งตรงนี้ ก็เป็น6ได้เหมือนกัน ตั้งตรงนี้เป็น4ได้เหมือนกัน เป็น4ได้เหมือนกันแต่มาตั้งตรงนี้ก็จะเป็น4ได้อีก
นะครับ นะครับ
เห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้ก็เป็น4ได้อีก ตั้งตรงนี้ก็เป็น4ได้อีก
นะ
มันเป็นแบบนี้ คือ ตั้งแต่ละขั้วอาจจะเป็นตัวอื่นได้หมด
นะครับ
เรียกมาได้ทุกตัว
นะครับ
อาจจะเป็นตัวอื่นได้หมดนะครับ นี่คืองานลูกเบานะครับ มาดูงานลูกหนักนะครับ
บางทีหันหน้าเอี่ยวเข้านึกว่าจะฟันหกมาไม่ใช่นะครับเซียนมีหลงอ่ะผมบอกไว้เลย
มาดูงานลูกหนักนะครับ เนี่ยลูกหนัก ถ้าเกิดเล่นลูกหนักนะครับ จะปล่อยงานแค่เม็ดเดียวพอ อีก2เม็ดเป็นลูกเบา เพื่อจะให้เสียงมันประกอบเพื่อน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นี่ลูกเบาลูกหนักนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ ตั้งตรงนี้จะเป็นเบอร์2นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้เป็นเบอร์2ตรงนี้ก็เป็นเบอร์5 พอเป็นเบอร์5เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะเอาเอี่ยวเอา6อะไรได้หมดแบบนี้ครับเราเรียกขึ้นมาได้เลยอันนี้มันค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่ได้ดูวิดีโอคลิปประกอบของผมจะมีคลิปลับส่งไปให้ทีหลังนะครับ
นะครับ
จะมีคลิปวิดีโอลับส่งไปให้ทีหลังเพื่อประกอบในการเล่นให้มันง่ายขึ้นเอาหลักๆมันจะเล่นง่ายครับถ้าเกิดเราจะเล่นลูกงานเอาแค่1เม็ดพอ เอาแค่1เม็ดพอ แบบนี้
นะครับ
แบบนี้นะครับจะเอาเอี่ยวแบบนี้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
บางทีเนี่ยคนแทงหลงอะไรเนี่ย
แบบนี้เขาก็จะ เล่นฝั่งสูงใช่ไหมครับตาต่อไปก็จะเล่นสูงเราเอาเบอร์2มาได้เลย นี่จะตั้งเอาตรงนี้ก็ได้2เนี่ยครับ เบอร์2ขึ้นมาย้ำได้เลยนะครับ
บางทีเซียนนั่งดูเนี่ยต้องพิจารณาก่อนนะครับเอ้ยมันเล่นจานตอหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับ
เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะไปไล่แทงเหมือนจานตอก็ไล่แทงไม่ได้มันงงจริงๆครับคนเขย่ายังงงเลยครับคนทำขึ้นมายังงงเลย
แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับสำหรับดูวิดีโอคลิปนี้ กลัวไปเล่นช่างบอยผมไม่เข้าใจงงมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับลูกค้าได้รับของแล้วเนี่ยช่างบอยมีคลิปวิดีโอลับนะครับ แนะนำให้นะครับบอกได้เลยว่าเข้าใจง่ายนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแต่ต้องฝึกนิดนึงนะครับผมต้องบอกว่าอุปกรณ์ไฮโลทุกอย่างต้องฝึกนะครับถ้าเกิดไม่ฝึกนะครับเซียนเดินทั่วประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างมันต้องฝึกนะครับนะฮะก็เล่นง่ายนิดเดียวนะครับผมมีคลิปวิดีโอสอนให้นะฮะสำหรับใครนะครับอยากได้สนใจนะครับเดี๋ยวช่างบอยจะขึ้นหน้าแฟนเพจ Facebook มีแฟนเพจ Facebook ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยแล้วก็สามารถสั่งของหรือพูดคุยปรึกษาได้ตลอดนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ID Line ก็ทักมาได้ตลอดนะครับผม ต้องย้ำท้ายคลิปว่าช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับปรึกษานะครับให้ข้อมูลจริงๆอันไหนเล่นได้บอกเล่นได้อันไหนเล่นไม่ได้บอกเล่นไม่ได้นะครับผมนะฮะวิธีการเช็คหน้าเสือนู่นนี่นั่นนะครับนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ